อ๋อเขาใช้เปลือก อันนี้คือหอยอะไร
หอยนางรมครับ หรือหอยตะโกมครับ ชื่อของเขาคือหอยตะโกม หอยสุราษฎร์ก็เหมือนกัน ก็คือหอยตะโกมนี่แหละครับ แบบนี้เหมือนกัน อันนี้หยิบไปได้เลยนะครับ เอาน้ำจิ้มราดได้เลย
อืมเนี่ยถ้าตอกเองที่บ้านต้องทำแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ หอยมันจะคือมีปากกับตูด ตูดเขาจะไม่รูอย่างเงี้ย เราเอาไขควงลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็จับ แล้วก็ตอกลงไปสักนิดนึง ให้ให้ปากมันแค่อ้า ประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้ามันยังไม่อ้าเราก็ขยับหน่อยแตะ แล้วเราก็ย้ายที่ อ้าปาก
ปอกยาก
นี่โคตรแบบโคตรสดเลยอ่ะ
น่ะพี่เขาแกะ
กลับไกลไหมครับ กลับเอาไปไปไกลไหมกลับไกลไหม
เดี๋ยวแว่นตาให้พ่อหน่อยดิอยู่ในรถ
ยังไม่ได้กลับอ่ะดิ
แว่นตาพ่ออยู่ในรถ
เขาต้องแวะไปบ้าง
อยู่ตรงพ่อนั่งตรงนั่นนะ
พี่อร่อยไหม กรอบไหมหวานปะ
อันนี้จะเป็นสีธรรมชาติของเขานะแต่ถ้า
แต่ถ้าเกิดว่าแกะใส่กล่องไปมันก็ไม่น่า
ที่จริงมันก็ได้เลยครับ แต่ว่าอยากให้กินแบบ แกะเปลือกแล้วกินเลยอะครับ ใส่กล่องแล้วต้องมีมีน้ำแข็งรอง
แม่กินน้ำมุกตัวน่ะมีมุกด้วย
อนุกล่องเลี้ยงปูนิ่ม